สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ EP ที่ 5 เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะ ในเสื้อตัวนี้สาวน้ำมนต์ถักออกมานับจากใต้วงแขนนะคะ เป็นจำนวน 7 ดอก แถวต่อไปก็ขึ้นงานตามปกตินะคะ ตรงค่อมปลายดอกเราก็ถักเหมือนเดิมก็คือเป็นห่วงเล็กๆด้านบน แต่พอมาถึงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงกลางปกติเราจะถักโซ่7ขั้นกลาง แต่เดี๋ยวตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราจะถักโซ่5เราจะเก็บริมชายเสื้อค่ะ เราก็ถักพอ2คอลงไป3ครั้ง พอได้3หลักแบบนี้ปกติถักโซ่7ใช่ไหมคะ แต่เราจะปรับลงมาเหลือโซ่5พอ2คอ3ครั้งลงในที่เดิม ที่เหลือก็ถักปกตินะคะ ก็คือโซ่3แล้วก็4หลักรวบ พอ2คอ4หลักรวบลงใน V ตัวสุดท้าย ค้างไว้ค่ะ รวบ แล้วก็โซ่3 X ลงในโซ่7ขึ้นโซ่7 F ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็ X ลงฝั่งตรงข้าม แล้วก็ขึ้นโซ่3แล้วก็มาทำ4หลักรวบนะคะ ตั้งแต่จุดนี้แล้วก็มาทำพอ2คอ3หลักขั้นด้วยโซ่5นะคะ เห็นไหมดอกปกติจะขั้นด้วยโซ่7ในแถวนี้เราจะขั้นโซ่5นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเก็บริมชาย ให้เราถักแบบนี้นะคะ วนจนรอบตัว เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มงานค่ะ เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจบงานแถวนี้ด้วยโซ่1แล้วก็ F หรือพอ1คอเข้าไปในจุดรวบ ปลดทีละ2ห่วง จบงานแบบนี้นะ ในแถวต่อไปเราจะขึ้นริมชายขึ้นด้วยโซ่5 X ลงในช่องตรงโซ่3เนี่ยค่ะ X ลงไป ขั้นด้วยโซ่1ในห่วงเล็กๆนี่เราจะทำพอ2คอลงไปเป็นจำนวน10หลัก ถักไปให้ครบทั้ง10หลักค่ะ เราถักพอ2คอลงไปในห่วงครบทั้ง10หลัก ตามด้วยโซ่1แล้วให้ X ลงในช่องโซ่3ตรงนี้นะ X ลงไป ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ X ลงไปในช่องตรงโซ่3ฝั่งนี้ พอมาถึงช่วงตรงโซ่5ช่วงนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้ค่ะก็คือพอ2คอ10หลักลงไป ก่อนอื่นขั้นด้วยโซ่1ก่อน แล้วก็พอ2คอลงไปในห่วงเลยเป็นจำนวน10หลัก ถักได้ครบทั้ง10หลักจบด้วยโซ่1แล้วก็ x ลงในช่องโซ่3ตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่5 x ลงโซ่3ฝั่งนี้ ขึ้นโซ่1แล้วก็เริ่มทำพอ2คอ10หลักนะคะเหมือนกับแบบนี้ค่ะวนไปจนมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงานค่ะ เราถักเวียนรอบจนมาจบแถวนะคะ จบงานด้วยโซ่1แล้วมาซีดึงผ่านตรงจุดเริ่มงาน ตรงนี้ ซีดึงผ่านเลย ในแถวสุดท้ายปลายสุดนะคะเราจะเลื่อนห่วงเข้าไปตรงกลาง เลื่อนไปค่ะ1 2เสร็จแล้วก็ให้ x ลงไปในนี้1ครั้ง เราจะขึ้นโซ่1ให้เรา x ลงไปบนพอ2คอหลักแรก x ลงไปในนี้ โซ่3แล้วให้เรา x ลงที่เดิมนะคะ x ผ่านลงไปในตัวของมันเองเลย แบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นปุ่มเล็กๆอยู่บนพอ2คอลงในทุกๆหลักค่ะ หลักต่อไป x ลงไปค่ะโซ่3แล้วก็ให้ x ลงใน x ของตัวเมื่อกี้ แบบนี้ หลักต่อไป x ลงไปโซ่3ทำตุ่มด้วยการ x เข้าไปใน x เมื่อกี้ค่ะ แบบนี้ ลงในทุกๆหลักเลยค่ะ โซ่3 x โซ่3 x ทำไปจนให้ครบทั้ง10หลักเลยค่ะ เราทำได้ครบทั้ง10หลัก ตามด้วยโซ่1แล้วให้ x ลงในโซ่5ของแถวที่แล้วจะขึ้นช่วงต่อไปนะคะแล้วก็โซ่1แล้วก็มา x นี่นะคะ x ลงบนพอ2คอตัวแรก โซ่3แล้วก็ x ลงใน x ของตัวเมื่อกี้เนี่ย x ลงถัดไป โซ่3แล้วก็ x ลงใน x เมื่อกี้ เนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ลงไปในทุกๆหลัก นี่นะทำครบทั้ง10หลักแล้วก็มาโซ่1ถึงโซ่5ก็ x ลงในโซ่5จะขึ้นช่วงถัดไปก็โซ่1แล้วก็เริ่มทำ x นะคะแล้วก็ทำตุ่มเล็กๆเวียนรอบจนจบแถว แล้วก็มาจบตัดไหมด้วยการซีดึงผ่านเก็บซ่อนปลายไหมให้เสร็จค่ะ ชายเสื้อของเราที่ถักเสร็จออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเป็นพัดเล็กๆมีปุ่มด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บตัดหางไหมให้เรียบร้อยซ่อนตามซอกโซ่งานของเรานี่แหละค่ะ เป็นลายเก็บชายง่ายๆนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาต่อแขนกันค่ะแต่ถ้าใครต้องการแขนสั้นก็เก็บริมปลายแขนได้นะคะลายเดียวกันกับชายเสื้อก็สวยดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อแขนเราจะมาทำ ตรงติดกระดุมกันนะคะเสื้อตัวนี้เราจะไม่ถักสาบเสื้อนะคะเราจะทำกระดุมติดเลย นี่ค่ะลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยเนี่ย ง่ายดี กระดุมเสื้อนะคะก็จะใช้กระดุมที่เราเสื้อเก่าๆที่เราไม่ได้ใส่แล้วนะคะก่อนที่จะทิ้งไปแล้วก็เก็บกระดุมสะสมไว้ค่ะ ถัก X วนกลับไปกลับมา4แถวนะคะแล้วก็เย็บกระดุมติด เนี่ยตรงห่วงกระดุมฝั่งนี้ก็ทำให้พอดีกระดุมของเราเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากด้านนี้เราจะถักไอ้ตรงที่ติดกระดุมก่อนนะ แทงเข็มเข้าไป ดึงไหมขึ้นมาในช่วงขั้นตอนต่อไหมใครกลัวหลุดก็อย่าลืมมัดเป็นเงื่อนตายได้นะคะ อันนี้เราจะถัก X ไปในทุกๆหลักนะคะจนสุดแถว หางไหมตรงนี้เราก็ ทับไปเลยแบบนี้ค่ะเก็บไปในตัวเลย ช่องละ4หลักนะคะ ทั้งหมดเราจะได้ 8x ค่ะเสร็จแล้วให้ถักโซ่1แล้วก็หมุนงาน ทีนี้เราก็จะถัก x ลงในทุกๆช่องจนสุดแถวฝั่งนี้ค่ะ โซ่1แล้วก็หมุนงาน ถัก x ลงไปจนสุดแถวเหมือนเดิม โซ่1หมุนงาน x x ลงไป เสร็จแล้วให้ดึงไหมขึ้นมาเล็กน้อย ตัดไหมค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะ แล้วเราก็เก็บซ้อนหางไหม เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเย็บกระดุมติดช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาถักต่อฝั่งนี้กันเลยค่ะ แทงเข็มเข้าไปตรงจุดนี้ ดึงไหมขึ้นมา ให้ถัก X ลงในทุกๆหลักจนมาสุดแถวฝั่งนี้ค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็หมุนงาน เราจะถัก X ลงไป2หลัก 1 2 ทีนี้เราก็ถักโซ่10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ให้มาปักลง2หลักสุดท้ายนะคะ ปัก X ค่ะ 1 2กะว่าให้พอดีกับ ตัว กระดุมของคุณนะ ถ้ากระดุมของคุณเล็กกว่านี้ก็ปรับโซ่ตรงนี้เป็นโซ่6หรือโซ่5ได้ค่ะ แต่อันนี้กระดุมของเราก็กะว่าให้คล้องอย่างนี้ได้ เสร็จแล้วให้เราหมุนงาน แล้วก็มาถัก X ลงในห่วงนี้เป็นจำนวน10หลัก พอได้ครบ10หลัก ก็ให้ปัก X ลงใน X ของแถวที่แล้วนะคะแล้วก็ดึงผ่าน แบบนี้ดึงไหมขึ้นมาเล็กน้อย เก็บปลายไหมได้เลยค่ะ อย่าลืมนะถ้าใครกระดุมเล็ก ให้ถักตรงนี้ปรับได้ค่ะโซ่ตรงนี้ไม่ต้องตามแบบเป๊ะๆให้ปรับเอาเท่ากระดุมของคุณ นี่นะคะ เสร็จแล้ว พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็หากระดุมมาติดค่ะ นี่นะคะ เราก็เย็บติดกระดุมของเราออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลองถอดดูนะ อย่าให้แน่นหรืออย่าให้หลวมเกิน ขนาดรังดุมตรงนี้ก็ให้เท่ากันกับขนาดของกระดุมของเราเลยเนี่ย นะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อแขนเป็นแขนยาว แล้วย้วยตรงปลายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อแขนกันเลย เราจะเริ่มงานจากชิ้นหลัง ช่วงใกล้ใต้รักแร้ เราจะเริ่มตรงช่วงนี้นะ ช่วงตรงวีขาเดี่ยวเนี่ย ซึ่งมันก็จะตรงกันกับแถวนี้เลย ก็จะพอสองคอสี่หลักรวบโซ่สามและไอ้ตรงวีขาคู่เราก็จะทำพอสองคอสามหลักขั้นด้วยโซ่เจ็ดแล้วก็พอสองคอสามหลักลงในช่องเดิม แล้วก็โซ่สามแล้วก็สี่หลักรวบเหมือนกันสองฝั่งนะคะ วิธีขึ้นงานเราก็ดูลายที่เราเคยถักมา แทงเข็มเข้าไปค่ะ ในช่วงขั้นตอนต่อไหม อย่าลืมนะถ้าใครกลัวหลุดให้มัดเป็นเงื่อนตาย แต่สาวน้ำมนต์จะพับหางไหมไปแบบนี้เลย ถนัดใครถนัดมันนะ เราจะขึ้นโซ่สี่แทนพอสองคอหลักแรก แล้วก็ถักพอสองคออีกสามหลักลงในช่องเดิมค้างไว้นะคะ ค้างไว้ค่ะ อีกหนึ่งหลัก พอได้ครบสี่หลักรวมกับโซ่นะคะ ก็รวบ ขั้นด้วยโซ่สามหางไหมที่เหลือก็พับไปด้วย พอสองคอสามหลักลงในวีขาคู่ ปลดหมดนะคะช่วงนี้ ขั้นด้วยโซ่เจ็ดแล้วก็พอสองคออีกสามหลักลงในจุดเดิม ขั้นด้วยโซ่สามแล้วก็มาทำพอสองคอสี่หลักรวบ ลงในวีตัวสุดท้าย ค้างไว้ค่ะ 2 3 4แล้วก็รวบ ตรงช่วงเริ่มงาน อย่าลืมนะติด mark หรือถ้าใครไม่มีตัว mark ก็ใช้ไหมต่างสี จะได้ไม่ลืมค่ะ ตรงช่วงไหนที่เราเริ่มงานนะ มาถึงช่วงนี้เราก็มาดูที่เราเคยถัก ก็จะโซ่สามแล้วก็มาทำโซ่เจ็ดแล้วก็ห่วงเล็กๆด้านบนค่อมยอดดอก ลายก็จะเดิมๆนะ ตรงค่อมยอดดอก โซ่7แล้วก็ F ลงบนโซ่3ปลดปลดโซ่2แล้วก็ค่อมมาทำ X ในโซ่7ฝั่งนี้ ตรงค่อมยอดดอกก็จะมีห่วงเล็กๆโซ่3แล้วก็ลงมาทำสี่หลักรวบฝั่งนี้เลย แล้วก็รวบให้ถักรอบนะคะจนมาถึงจุดมุมฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดช่วงนี้ค่ะ เราได้ถักเวียนรอบแขนจนมาถึงมุมของอีกฝั่งตรงช่วงสี่หลักรวบฝั่งนี้โซ่3เสร็จแล้วให้ X ลงในโซ่7พอมาถึงตรงช่วงค่อมดอกก็ปกติค่ะโซ่7แล้วก็ปัก F ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็ให้ X ลงในช่องแรก โซ่3ห่วงต่อไปนะคะด้านล่างตรงเนี้ยด้านล่างตรงช่วงตัวถักยังไงตรงช่วงตรงแขนก็ถักแบบนั้นนะคะ ซึ่งในช่องนี้เราก็จะถักสี่หลักรวบ ค้างไว้ก่อนค่ะ สี่หลักแล้วก็รวบ ช่องต่อไปเราทำพอ2คอ3หลักขั้นด้วยโซ่7แล้วก็พอ2คอ3หลักลงช่องเดิม โซ่3ก่อน พอ2คอ3หลักปลดหมดนะคะตรงช่วงนี้ ขั้นด้วยโซ่7แล้วก็พอ2คอ3หลักลงห่วงเดิม ช่องต่อไปก็ทำสี่หลักรวบก่อนอื่นก็โซ่3ขั้น ค้างไว้ค่ะ2 3 4แล้วก็รวบโซ่3แล้วก็ x ลงห่วงสุดท้าย โซ่7แล้วก็ปัก F ลงในโซ่3โซ่2แล้วก็ x ลงในโซ่7ของฝั่งนี้เลย โซ่3จบแถว C ดึงผ่านกับจุดเริ่มต้น ดึงผ่านค่ะ นี่นะจุดใต้วงแขนของเรามีดอกเพิ่มขึ้นตรงนี้ค่ะซึ่งเหมือนกันกับตรงช่วงที่เราถักลงไปลำตัวนะคะ เนี่ย พอแถวต่อไปก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะปกติเลยนะไม่มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะก็มาดูว่างานของเรามันถึงช่วงไหนช่วงที่จะเริ่มขึ้นดอกก็ถึงช่วงนี้ นะพอ2คอขั้นด้วยโซ่3เราก็มาทำพอ2คอ5หลัก x ลงในโซ่7ฝั่งนี้ก็พอ2คอ5หลักนะคะ ขึ้นโซ่4แทนพอ2คอขั้นด้วยโซ่3เป็นโซ่7นะคะตรงนี้ แล้วก็พอ2คอ5หลักลงในนี้โดยหลักแรกลงซ้ำ2ครั้ง หลักที่2 1ครั้ง หลักที่3 2ครั้ง ทั้งหมดจะได้5หลักเสร็จแล้วให้ x ลงในโซ่7พอมาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม หลักแรก2ครั้ง หลักที่2 1ครั้ง หลักที่3 2ครั้ง พอได้ครบ5หลักก็โซ่3แล้วมาทำพอ2คอ พอ2คอลงในจุดรวบตรงนี้เลยที่ว่าขึ้นต้นมันโซ่4ใช่ไหม แทนพอ2คอแบบนี้ค่ะ ตัวมาร์กก็ขยับขึ้นมาเลยจะได้ไม่ลืม ตรงนี้พอมาถึงช่วงจุดเล็กๆตรงนี้เราก็ทำการขยายดอกนะคะลักษณะเดียวกันกับแบบนี้เลย พอ2คอลงไป3ขาขั้นด้วยโซ่2 1ขั้นด้วยโซ่2ขาที่2ขั้นด้วยโซ่2ขาที่3แล้วก็พอ2คอปักลงจุดรวบฝั่งนี้ ต่อด้วยโซ่3แล้วมาทำ ลักษณะดอกแบบเดียวกันค่ะ ลงฝั่งนี้เลยนะ ลายมันก็จะซ้ำๆกันทั้งตัวนะคะ ได้ครบ5หลักแล้วก็ x ลงในโซ่7ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะพอมาถึงจุดเล็กๆตรงนี้เราก็ทำ3ขาขั้นด้วยโซ่2นะคะถักเวียนรอบไป จนมาถึง จุดใต้ท้องแขนก็ถักลายปกติดอกเขาก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงาน เราถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจบงานมาซีดึงผ่านตรงโซ่ที่4ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3เหมือนกันกับฝั่งนี้ ในแถวต่อไปเราก็มาดูลักษณะมัน เราก็จะทำ Y 3ตัวนะคะ ลงบนพอ2คอ3ขาตรงเนี้ย ซึ่ง Y ตัวแรกเราจะขึ้นตรงนี้เลย X เข้าไปแทนโซ่1ต่อด้วยโซ่5แล้วก็ F ปักลงโซ่แรก นี่คือ Y ตัวที่1ของเรา เดี๋ยวเราจะวนมาปิด Y อีก2หลักตรงนี้นะคะ ในตรงนี้เราก็ขั้นด้วยโซ่3ก่อน มันจะเหมือนช่วงนี้นะคะ ก็คือ4หลักรวบโซ่7แล้วก็มาทำพอ2คอ7หลักในนี้ แล้วก็โซ่7แล้วก็มาทำ4หลักรวบฝั่งนี้ พอ2คอหลักที่1ค้างไว้ค่ะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4ได้4หลักก็รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่7แล้วก็พอ2คอ7หลักนะคะ หลักแรกลงซ้ำกับหลักที่4เมื่อกี้เนี่ย หลักที่2ลง2ครั้ง หลักถัดไปลง1ครั้ง อันนี้ได้4หลักแล้ว หลักที่5ที่6อยู่ด้วยกัน หลักที่7ลงหลักถัดไป เราได้ครบทั้ง7หลัก เราก็ขั้นด้วยโซ่7แบบนี้เรามาทำ4หลักรวบฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็พอ2คอลงซ้ำกับหลักที่7เมื่อกี้ ค้างไว้ค่ะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4ได้ครบ4หลักก็รวบ ทีนี้เราก็เริ่มทำ Y ค่ะ ตัวที่1จะลงค่อม ตัวที่2ตัวที่3ลงค่อมฝั่งนี้ ก่อนอื่นก็โซ่3ขั้น แล้วก็ Y ลงในนี้เลย ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F ลงปลดแรก ขั้นด้วยโซ่1 Y ตัวที่2ลงบนนี้เลย ขั้นด้วยโซ่1 Y ตัวที่3ลงค่อม โซ่หนึ่งทำเป็นแล้วเนาะถึงช่วงนี้ ลายเดิมกับตัวเสื้อนั่นแหละค่ะ พอมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็ถักซ้ำตั้งแต่ช่วงนี้ค่ะ ให้ถักเวียนไปทุกดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะ เราได้ถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นตามมาปิด Y อีก2ตัวนะคะ จบงานด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็มาเชื่อมต่อหรือซีดึงผ่านกับโซ่ที่3ตรงจุดเริ่มต้น ใน Y ตัวแรกก็จะเหลือโซ่หนึ่งข้างในนะคะ ในแถวต่อไปก็จะตรงกับแถวนี้นะ ก็คือบน Y 3หลักเราจะทำ Y ตัวแรกนี่เราจะทำ V ขาเดี่ยวลงใน Y ตัวแรก ขั้นด้วยโซ่2ใน Y ตัวที่2เราจะทำ V ขาคู่ ตรง V ขาคู่เราจะทำขั้นด้วยโซ่3นะคะ ก่อนจะไปตัว V ตัวสุดท้าย เราขั้นด้วยโซ่2ค่ะ เหมือนกันทั้งตัวนะคะ ลายมันเลื่อนห่วงเข้าไปใน Y ตัวสุดท้าย1ครั้ง ขึ้นโซ่4แทนพอ2คอหลักแรก ขั้นด้วยโซ่2เป็นโซ่6ค่ะ แล้วก็พอ2คอลงไป นี่คือ V ขาเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะถักเวียนแล้วมาตามปิด V ขาเดี่ยวแล้วก็ V ขาคู่นะคะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ X ลงในโซ่7ของแถวที่แล้ว ตามด้วยโซ่7พอ2คอ5หลักลงในนี้ทำจุดรวบดอก เว้น1หลักแทงลงไปหลักที่2ค่ะ ปลด2ค้างไว้ค่ะ หลักที่2ปลดค้างไว้ หลักที่3หลักที่4หลักที่5ได้ครบ5หลักก็รวบ แล้วก็โซ่7 X ลงโซ่7ฝั่งนี้ โซ่3แล้วก็เริ่มทำ V ขาเดี่ยว V ขาคู่ แล้วก็สลับกับ V ขาเดี่ยว Y ตัวแรกทำ V ขาเดี่ยวขั้นด้วยโซ่2ก่อนจะไป Y ตัวที่2ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ V ขาคู่ค้างไว้ค่ะ อีก1หลัก แล้วก็รวบพร้อมกันตรง V ขาคู่ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็พอ2คอ2หลักรวบลงในช่องเดิม ขั้นด้วยโซ่2 Y ตัวสุดท้ายก็ทำเหมือนตัวแรกค่ะ ก็คือ V ขาเดี่ยว ถึงจุดรวบดอกก็โซ่3ก็ X ลงไปในโซ่7แล้วก็ขึ้นโซ่7แล้วก็ทำพอ2คอ5หลักรวบยอดแบบนี้นะคะ ลายเขาก็จะมีแค่นี้ค่ะ ให้ถักเวียนไปโดยรอบจนจบแถวนะคะ เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราก็จะมาทำ V ขาเดี่ยวกับ V ขาคู่ลงใน Y อีก2ตัวที่เหลือนะคะ โซ่2แล้วก็ V ขาคู่ลงตรงกลาง ตรงวีขาคู่ขั้นด้วยโซ่สามตลอดนะคะ นี่ค่ะ จบแถวนี้ด้วยโซ่สองแล้วก็ C ดึงผ่านตรงโซ่ที่สี่ตรงจุดเริ่มต้น ในกลางตรงนี้จะเหลือโซ่สองนะคะ นี่คือช่วงดอกที่หนึ่งนะคะ ให้เราทำไปอีกสองดอกเต็มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงขยายลายตรงปลายแขนนะคะ ให้เราถักต่อออกไปลักษณะนี้ค่ะ จากใต้วงแขน1 2 3นะคะ พอถึงช่วงดอกที่4เนี่ยเราจะเริ่มทำลายขยายทำปลายแขนบานๆย้วยๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าตอนคลิปจบงานนะคะ พร้อมรีวิว ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ